กราบสวัสดี วัยรุ่นเมโสโปเตเมียการทุกๆคนอยู่ครับ อยู่กับผมซีโร่ทูกันอีกแล้วนะครับ มันชื่อเกมว่า I am fish ในขณะบ้านหลังหนึ่ง ที่ร้านขนมปังแห่งหนึ่ง คุณกินแต่ขนมปังเดี๋ยวคุณอ้วนตายนะฮัลโหล เฮ้ย มาเว้าพื้นร้านกูอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนไสหัวเรามึงเนี่ยเฮ้ยขนมปังทำไมมันดิ้นได้วะ สลีนี่ขนมปังปีศาจที่คุณต้องการไงเห็นมันดิ้นดึบดับดึบดับเลย โอ้ไม่กินหรอกนะ มันน่ารังเกียจมากมันขยะแขยงเอาไปเถอะหน้า การพากย์มั่วมันก็เป็น กูอยู่แล้วอะครับทุกคนนี่ไงร้านขายปลาของเราหรือเปล่าหรือว่าร้านขนมปังตะกี้ปะ อ๋อนี่ไง ฉันคือปลาไงชื่อเกม ยังกินนะจิ๊บเบอร์เนย ว้าวอร่อยชิบหายเลยเอาอะไรให้กูกินเนี่ยเฮ้ยเกินเกินเกินมึงกินเยอะเกิน ว้าว มึงกินเยอะขนาดนี้กูต้องปล่อยมึงทิ้งสักตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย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  เอาวิ่งมาทำไมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เพื่อนกูหายแล้วยึด เอาโดนตักไปหมดแล้ว เกินไปอ่ะเปล่าเหลือฉันแค่คนเดียวเกินไปอ่ะเปล่า ว้ายเหงาเลยกูบ้าหรือเปล่าคุณกำลังสนุกสนานกับเพื่อนฝูงอยู่ทุกวันอยู่ดีๆมาจับเพื่อนกูไปหมด เฮ้ย ไอ้นุช อ่ะนอนเฮ้ยมึงนอนหงายท้องมึงตายแล้วเหรอเพื่อนอ๋อยังไม่ตาย ว้าว อยู่ในโหลปลา บ้านใครวะ อ๋อที่เดิมที่เดิมคุณป้าคนนี้ที่เดิมเลย โอ้โหคิดถึงเพื่อนว่างั้นเถอะ Genius มึงคิดจะกิ้งโหลงั้นเหรอเพื่อน อะไรคือการกิ้งโหลงั้นเหรอ อ๋อง่ายๆง่ายๆ เหมือนเกมหนูแฮมสเตอร์เลยว่ะ แฮมสเตอร์สักอย่างนี่แหละ ทุกคนน่าจะรู้จักแฮมสเตอร์ดีนะ ยังไงต่อเนี่ย เอ้ย อ่ะ อะไรเนี่ย ฉลุยฉลุย ง่ายง่ายง่าย มันง่ายเกินไป นะน้องเฮ้ยจะติดอะไรเหรอเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ย อ้าวมีคนตกลงไปละ มันต้องไปไหนต่อเนี่ยทุกคน ตามเลย ปึ๊บต้องออกจากประตูแน่นอนเลยเพราะว่าตามหาเพื่อนไง เปิดประตูไม่ได้ฮัลโหลต้องออกไปตรงไหนเนี่ย โอ้ยกูคิดอยู่ทำไมมันเข็นไม่ไปเอาต้องประตูตรงนั้นแน่นอนเลยยังไม่ได้ล็อก
ปัง
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เองกูตกกูตก อ๋อไม่ตกไม่ตกตกยังวะโอ้กูยังไม่ตก โอ้กูปิดเพลงไว้ก่อน ดูตรงจุด save ตรงนั้นสินะเราต้องไปให้ถึงจุด save อย่าตกนะ ใช้สายไฟให้เป็นประโยชน์กันแล้วโยโยโย ต้องไปตรงไหนต่อเนี่ยเอ้ยกูเลยสัตว์ ตรงไหนวะ ทุกคนว่าต้องไปตรงไหน อ๋อนี่ไงสายไฟ ขอตั้งชื่อให้นี้ว่าแสง
何お前は。
ต้องใจเย็นๆสวย สวยสวยไปอย่างนั้นแล้วเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย ไปไป ยาวๆ
That means nobody blew up the petrol station.
แล้วเฮียต้องไปตรงไหนต่อเนี่ย ต้องลงไปทางนั้นมั้ง ไม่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  ง่ายง่ายง่ายทุกคนง่ายง่ายไปแล้วนี่แหละ มันจะยากตรงนี้แหละทุกคน เอกเบกต้องลงสายไฟแบบนิ่มนวล นิ่มนวลนิ่มนวล ได้อยู่ได้อยู่ ไปเลยเจ้าปลา ตั้งชื่อให้มันอะไรดีวะ เฮ้ยอ๋อกูก็นึกว่าจะตก ปลาทองนั่นเหรอปลาทองเราต้องตั้งชื่อว่าปลาทองมันสีทองหรือว่าสีส้มวะ สีส้ม ต้องไปท่อน้ำสินะ ดูจากทรงละ ง่ายง่ายง่าย ลงท่อน้ำแล้วก็ต้องลงสายไฟแบบนิ่มๆ ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ไม่มีใครหยุดปลาทองอันแสนฉลาดของฉันได้หรอก ตั้งชื่อให้มันอะไรดีวะคิดไม่ออกว่ะทุกคน
He runs the bakery.
ทองทอง
Out of nowhere, he tried to give bread to
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ โอ้โห ไม่มีใครเก็บปลากูไปเลี้ยงเลยเหรอจะส้มปลูดดีกว่าเออจะส้มปูดฉันมีชื่อให้นายแล้วจะส้มปูด จงไปหาเพื่อนพ้องของแกให้ได้นะส้มปูดตรง ไม่ เหี้ยมันลงตรงไหนวะ มันต้องไปตรงไหนวะทุกคน ต้องอ้อมหลังบ้านหรือเปล่า กูตายตรงนี้โคตรบ่อยเลยเหี้ยเนี่ย ตายมาประมาณ 20-30 รอบแล้วไม่รู้จักทางไปนี่แหละ เบรก อ๋อเก็บกูไปเลี้ยงหน่อยเร็วเร็วเจ้ามนุษย์เจ้ามนุษย์เจ้ามนุษย์ กูว่าตรงนี้แหละทุกคน นี่แหละ นี่แหละไอ้รางน้ำประหลาดประหลาดนี่แหละ เพื่อ โอ้โหเริ่มร้อนเลยเนี่ย จะให้ไปตรงไหนกันแน่วะ อ๋อมันมีสายไฟ ไอ้โง่มันก็ดิ้นรนลงตรงนั้นอยู่ตั้งนานนะมึงอะ ไม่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  อ๋อไม่แตกกูละตกใจไปหมดเลยไอ้เหี้ยกูเห็นสายไฟทีไรก็ต้องวิ่งไปหาสายไฟก่อน แล้วจะลงไปยังไงนะกูจะไม่แตกอีกล่ะ เฮ้ย เอาอีกแล้วนะ โอ้โหล้าวแล้วด้วยโถกูล้าวแล้วด้วย รางน้ำ ไม่อ๋อเฮ้ยไอ้รถเหี้ย โอ้โห ขับรถไปดูปลาเลยพวกเนี้ย รู้ไหมปลาต้องเสียหายขนาดไหนเนี่ย นะกูรู้ละน่าจะต้องข้ามถนนน่ะเพราะว่าโถเราไม่แตกไง เฮ้ยไม่มีละ วิ่งเข้าไอ้ปลาน้อยเพื่อเบรก อ้าวโหขับรถอะไรพวกมึงเนี่ย เฮ้ย ไป ไปไปไม่ไอ้เหี้ยไปก็ไม่ทันสักทีอ๋อเริ่มร้อนแล้วนะ ต้องดูรถฝั่งซ้ายก่อนหรือเปล่าเอ้ยต้องดูรถฝั่งขวาก่อน ดูจากตรงไกลๆมันมีรถมาเอ้า เอ้า กูเบรกอยู่กูเบรกอยู่โอ้ อ๋อ กว่ากูจะผ่านรถพวกนี้ได้ ยุ่งยากมาก อย่านะ ต้องไม่ให้คนเห็นหรือเปล่า น่าจะไม่ให้คนเห็นนะ เอาไปไม่ได้เฉย ติดอะไรฟะ เอาติดอะไรทุกคน กูจะโดดน้ำไหม เอาต้องโดดข้างๆ เอากูโดดข้างๆก็ได้ เอายังไงก็ได้ ขอให้กูลงน้ำ แล้วกูจะออกจากโถยังไงประเด็น กูจะออกจากโถยังไงเนี่ย เฮ้ย ไม่ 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 ไม่อยาก ไอ้หนู พ่อหนุ่ม ใจเย็น ช่วยกูออกจากโถก็พอนะพ่อหนุ่ม อย่าเอาไปเป็นโถ โถ ไอเด็กนี่มันรู้ว่ามีปลาอยู่ในโถก็จะเอา โอ้โห จากบ้านที่กูออกมาตรงนี้ เดินไปถึงตรงนี้ ลงทะเลได้แล้ว ไอ้เหี้ย กูต้องกลับมาตั้งไกล กูต้องออกตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย มา อยู่ในบ้านเด็กเป็ดคนนั้นแน่นอนเลยเนี่ย เด็กเป็ด เริ่มเล่นไปละ ไม่ต้องเป็นห่วงกู โอ้นี่มันเป็นบ้านใต้หลังคาด้วยดีประเด็นน่ะ ต้องลงไปยังไงเนี่ย อะไร กูตาย อะไร กูจะลงยังไงเนี่ย โอ้เชด เกินไปหรือเปล่า คนจับกูมาเลี้ยงเนี่ย ไปทางไหนดี ทางนั้น โอ้โห ดันถึงบันไดได้อะ ปลาเหี้ยอะไรแรงเยอะไป ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน มันไม่ยากขนาดนั้น สวย ได้อยู่ ได้อยู่ ถึงทางจะเล็ก แต่เราก็น้อยนิดนิดน้อย ไม่ อ๋อ บันจี้จัมป์ โอ้โห มึงเกินไปเปล่าปลา อ๋อ ต้องลงท่อระบายน้ำกันเหรอ ไปละ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เฮ้ย กูเหมือนจะตายเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้า กูตาย เอาตะกี้กูตกท่อตายล่ะ เวิร์บ เราต้องข้ามไปเรื่อยๆสินะ มันชื่ออะไรนะ ศพปูด ไปเลยเพื่อน เราจะได้หาเพื่อนศพปูด ไม่ได้ยาก เอาเข้าไม่ได้ หรือว่ากูต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งวะ ไม่น่าจะ แล้วให้กูมาฝั่งนี้เพื่อ ต้องเข้าทางนี้จริงๆล่ะ บ้านะ ปลาที่ไหนจะว่าย สวนกระแสน้ำได้ขนาดนั้น บ้านะ แต่กูเข้าไปกูยังเข้าไม่ได้เลย สงสัยต้องเข้าไปฝั่งนู้นทุกคน หรือว่ากูมาผิดฝั่งวะ ไม่หรอกมั้ง ไม่หรอกมั้ง เอาใหม่เอาใหม่ กูลืมมุดน้ำไอ้เหี้ย เราต้องมุดน้ำแล้ว ไอ้เหี้ยข้ามไปตรงนั้น ไปเลยจะส้มปูต่อยหลังแล้วตั้งลำ ตั้งลำได้ก็กระโดดไอ้เหี้ย ยังไงต่อ กูรู้ละ กูว่าลงท่อนี้แน่นอนเลย บึ๊บ บึ๊บ ปึ๊บ ไอ้เหี้ยยากไปไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน มีสองทางเลือกว่ะ ขวาร้ายซ้ายดี อ่ะ ไปทางซ้ายดิ ซ้ายแย่ โผล่ตรงไหนเนี่ย อ๋อได้อยู่ ไม่รู้ สงสัยต้องกิ้งไปตรงนั้นแหละ ปลาแม่งแรงโคตรเยอะอะปลาตัวเนี้ย กูอยากได้ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
Huh?
จะแรงเยอะไปไหน
Hey!
เฮ้ย อะไร อ๋อ สงสัยขโมยไอ้นี่ของมันนะมั้ง ใช่ป่ะ เฮ้ย มึงจะตามกูมาทำไม เฮ้ย
Please, don't make me run!
ไม่ ให้กูถอย ให้กูหนีเถอะ ไม่ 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 เข้ามาใกล้แล้วทุกคน
What?
เข้ามาใกล้แล้วคน ไม่ เราก็กูต้องไปตรงไหนเนี่ย ไม่ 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 จอมืดแล้ว จอมืดแล้ว เร็วเข้า สู้เขา
Come back!
กลับมาเหี้ยอะไร ตอนนี้กูต้องไป ไอ้ก้อนหินเหี้ย ไปเร็ว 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 ไป มันถึงตรงไหนแล้วเนี่ย
What are you? I'm so confused right now.
ไอ้
Fish in my bucket.
มึงเพื่ออะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ มาต่อยกับกูปะ ต่อยกับกูปะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขยะโคตรเยอะเลยคนอะไรขนาดสวนสาธารณะนะเนี่ย นี่แหละ ต้องเข้าท่อนี้แหละกูว่า เฮ้ยเฮ้ยเกิน เกิน เกิน เกินไปอ่ะเปล่า อ๋อ ไอ้เหี้ยปลามึงฉลาดกว่ากูอีกกูยังไม่รู้เลยว่ามันจะไปตกตรงนั้นแน่นั่น ยังไม่รู้เลยเจ้าปลาเอ้ยว่ามึงจะตกตรงนี้ ไอ้เหี้ยแล้วท่อระบายน้ำบ้านใครเนี่ยน้ำขัง เปลี่ยนท่อได้แล้วมั้ง เฮ้ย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 เกิน โอ้โหลงโถแบบแฟนแฮสติกอะ เดี๋ยว แล้วพ่อกูลงมาแบบ แฮชทิกอะครับทุกคน เข้าใจเปล่าแล้วแป้งกิ้งแบบ ตกตรงนั้นอีก เอียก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  เบรกไม่อยู่ พาเพื่อนมาตายดิ้งดองแดงดองแดงเลย ส้มปุ๊ด พาสมศรีมาตายได้ไงเนี่ยส้มปุ๊ดต้องใจเย็นๆใจเย็นๆเข้าไว้ ใจเย็นๆ ใจเย็นใจเย็นหน่อย พอสมปูดสมปูดสุดหล่อหรือว่าสุดสวยก็ไม่รู้ แขนเนี่ย แขนเนี่ยไอเบรกไม่อยู่ สมปูดจะไปหาตรงกลาง ทำไมกูว่าไปตรงขอบอะมึงอะมึงไปตรงกลางมึงได้เล่นใหม่แน่เนี่ยตรงขอบเนี่ยจบ จะไปตรงกลางทำเปิ๊ก แล้วแม่ แล้วใครทำถนนนะมึงทำช้าเกินโอ้โห มึงทำถนนให้มันดีๆหน่อยดิปลาเดินทางยากมึงเข้าใจไหมคนไหนที่ก่อสร้างทางแบบนี้มึงทำให้เพื่อนเหนื่อยเนี่ย มึงทำตรงๆก็ได้ ไม่ว่าจะปลาเดินยากคนกูก็ว่าเหนื่อยอ่ะมึงจะซิกแซกทำไมล่ะปะ จะซิกแซกทำไม อย่าบอกนะ กูต้องข้ามทาง แล้วโดดจากตรงนี้ไปทะเล ส้มปูดมั่นใจฉันหรือเปล่าส้มปูด จะพานายไปถึงฝันด้วยบันไดนี่ ไม่รู้แหละกูว่าทางลัดชัวร์ไปแล้วครับส้มปูดตอนนี้ ฉันจะพาส้มปูดไปถึงหาเพื่อนให้ได้เลยตอนนี้กูพูดติดขัดมากกูจะรถชนนี่แหละไม่มีอะไรหรอก อย่าชนกูกูขอร้องอย่าชนกูอย่าชนกูสวย ได้กูพามาปล่อยแล้ว อยู่กับไอ้พวกมนุษย์อ่ะมันให้แต่อาหารมึงเข้าใจไหมเข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่ามึงต้องมาอยู่แบบเนี้ยมึงดูดิตรงนี้อ่ะไม่มีถึงขยะตรงที่กูไปไหนมาวะไอ้เหี้ยขยะโคตรเยอะเลยกูต้องไปไหนอ๋อตรงน้ำบนตรงน้ำบน ฟืบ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  ไม่ใช่ตรงนี้ เฮียคอมกูรู้สึกจะน่าจะไม่ไหวละ แหลกชิบหาย กว่าจะถึงเป้าหมายที่ไม่รู้จักคอมกูแหลกหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่แล้วกูต้องไปไหนประเด็นน่ะ แล้วโถมันอยู่ไหนฟะ เฮ้ยเฮ้ย เกิดเป็นปลาก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกูจะนึกว่าไม้มันตกมาแค่ครั้งเดียวมึงตกอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เดี๋ยว มึงหล่นอย่างนั้น กูต้องไปทางไหนล่ะปะโถเอ้ยตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหชีวิตกูแม่งรันทดกว่าเดิมอีกเอ้าเบรกไม่อยู่ซะด้วยไม่ เอ้าไอ้เหี้ยกูเบรกไม่อยู่ ไอ้เหี้ยแบบ ใครขับไอ้เหี้ยนี่เซียนได้นะแม่งกูบอกว่าโคตรเก่งเลยเนี่ย ถ้าเป็นทางแคบๆมึงตายแน่มึงก้อนกลมๆมันยังขับง่ายกว่า กดดิสิกอะไรมาสร้างเกมนี้วะ กูมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย ออกไปแต่ขอบฟ้า พ่อมึงสิโอ้ไอ้เหี้ยกูตกใจ เอา แล้วกูจะไปยังไงเอาเย็ดเป็ดไม่ โอ้ แฟนแฮตติก โอ้โห กูตายแค่28เองเหรอกูนึกว่ากูตายเป็นร้อยเนี่ย ว้าว น้องส้มปูดกูถูกทะเลจะได้ แฟนแฮตติก ว้าว หักเพื่อนเพื่อนฝูง เป็นไรเอาทำไมมึงน่าเศร้าวะมึงถึงทะเลแล้วเฮ้ย อ๋อ ไม่มีเพื่อนนี้เอง โอ้โหแต่ตัวมึงทองเกินไปนะส้มปุ๊ดโอ้โหทองจนแสบตา เฮ้ยมึงคิดอะไรแผงๆเลยล่ะ มึงจะขึ้นพระอาทิตย์เหรอแค่เนี้ย ไม่นะ มึงขึ้นพระอาทิตย์มึงได้เป็นปลาแดดเดียวแน่ ไม่ ว้าว มึงจะโดดอย่างนี้ทั้งวันไม่ได้นะมึงโดดเพื่ออะไรเอาละครับส้มปูดแล้วก็น่าจะถึงทะเลจุดหมายของมันละ ก็มี3ด่านแค่นี้ แล้วก็มีสิ่งที่มาให้เล่นเพิ่มอีกนะครับเป็น เป้ากับปลาปิรินยาหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวฟ้า เอาไว้เล่นวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้กูก็เล่นมานานเป็นเวลานานมากก็สำหรับคลิปนี้ยังไม่จบนะมีเพื่อนฝูงมันอีกต่อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า